เอาละครับ สวัสดีครับ พบกับผมไกเนมเกมนะกับสวิลติเกมตอนนี้อยู่กับผมใน Mortal Kombat X หรือพูดง่ายๆว่าภาคที่ สิบ นั่นแหละ ก็ อยู่ในระบบ Tower คือสู้จนกว่าจะถึงชั้นที่ หนึ่ง ถ้าไม่ถึงก็ตัดจบเกมเลย เอาละครับก็เริ่มกันเลยดีกว่าเลือกตัว ละคร คือไอตอนที่ลงไปชุดแรกนั่นใช้คีย์บอร์ด แต่ตอนเนี้ยจะมาลองใช้จอยดูบ้างก็
Predator.
อ่ะอยากรู้มันเป็นไง Predator
Jason Voorhees.
Jason ตัวไหนดีวะ ตัวนี้ดีกว่า มีเดียมฮะ เหมือนเดิม มีเดียมตลอด สู้ได้ไม่ได้อยู่ที่ตอนนี้แหละ เอเลียน เจสันเจอกับเอเลียน ไอ้เย่เย่เย่น้ำลายยืดใช่ไหม
Round one. Fight!
ไฟ ไฟ ไฟเอ้ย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  เอ้ย โอ้ย โอ้โหสันโดดถีบด้วยโดดถีบด้วยโอ้ยโอ้ย เออ เออ เออบาทาลูกพัก เออ เออ นี่ไงนี่ไงเออ เออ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  ล่วงสิ เฮ้อ มันตายไหมนะตายไหมนะสงสัยเจสันสงสัย
Round two.
รอบสอง
Fight!
เริ่ม อีโต้ อีโต้ เอาไปเด็ก มานิ่มๆเออเออเออนี่ไง เออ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  โอ้ มานี่มา ยิ้มยิ้ม โอ้ เออเหยียบตาปลาเหยียบตาปลาตาปลา โอ้ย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 อ้า ใส่ ไงไงฮะเออเออ ไอ้ไงเออเออ เออ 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 เออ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อี นี่เน่นี่เน่เออ Finish him.
อ่ะ จัดให้ finish แบบงดโหด เยี่ยม เรียบร้อย
Jason wins.
อืม มา สกอร์เปียน แม่งเท่เหมือนกัน
Witless one.
โหชุดตั้งแต่ภาคแรกเลยมั้ยน่ะ
Round one. Fight!
โอ้ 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 เฮ้ยโอ้ โอ้ย ไอสัตว์ไอ้สัตว์ไอ้ เออ เอ้ยบาทาลูกพักสกายคิกอ้าว ลูกพักลูกพักสกายคิกเหยียบตาปลาตาปะหน้าตาหน้าถีบหน้า เออรวบรวบนี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่นี่ไง เออเสียบไส้ ล่วง อะไรแค่นี้เจ็บแล้วเหรอ อะนี่ไงเอ้ยสัตว์เอ้ยอ้อ เออ อ้าเออ สัตว์เอ้ยอ้อ อ้อ เฮ้ยไอ้ไง อ่ะ ถีบเหยียบตาปะอ้าไฟไหม้เออเออ นี่ไอสัตว์ เจอเอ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 อ มานี่ มานี่สิ อย่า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 คอหักคอหัก เออ เออ เออเออ เออ มานี่สิไอ้ไง ทำเป็นร้องทำเป็นร้องแป๊บหนึ่งขอดูท่าไว้ก่อน โอเค ลงเดินหน้าลงเดินหน้า Y
Finish him!
เอ้าแม่งเอ้ย
Jason wins.
ต่อเลย ชั้นที่สาม ดีวลัน ชื่ออะไรวะ อ๋ออีตัวแมลง
My children grow restless.
กูละเกียดจริงๆอีป้าย
Round one.
นอนเนินมึงเอามาทำเหี้ยอะไร <laughs> เออเอาตัวเหี้ยอะไรมาฮะ เอามาหนอนมาทำไม เจสันไม่ชอบหนอนเว้ย เออ เออ โอ้ เออ เออเอ้ยเฮ้ย ไปไปไกล อะไรอะไรอะไร ฮะโอ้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  โอ้ เดี๋ยวแป๊บเออโอ้ยสัตว์เอาคืนละเอาคืนละฮะ นี่เนี่ยนี่นี่นี่ไง มันตัวอะไรวะน่ะ
Round two. Fight!
โอ้ โอ้เออ เออ เออเออ เออว้าว อย่าอย่า โอ้ยโอ้ยไม่ถึงไม่ถึงโอ้ยลื่น โอ้ย นี่ไงนี่ไงบาดหาลูกผัก โอ้ยลื่นลื่นลื่น ไอสัตว์ไม่ถึง เออ เออ เออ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  เออเออ เออเออ เออเออนี่ไงนี่ไงเออ แป๊บหนึ่งขอดู finish ใหม่ ลงเดินหน้าลงเดินหน้า Y เอ้าเหี้ยแล้วฟันซะยับเลยโดดตายเลย
Jason wins.
ไปชั้นต่อไป ไอ้บอดเคนชินเคนชิเกนจิ ชื่อเฮียอะไรก็เรียกไปเถอะ
Shall we begin?
มา
Round one. Fight!
ไงบอดตาเดียว เออ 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 กูก็ดาบกับมึงนั่นแหละกูก็มีดาบนี่แหละเออ แต่พอเออกูเป็นมีดอีโต้ไง เออ ได้ยังไง ทำไรทำไมเจ็บเหรอเจ็บเหรอ เออฮะ เออเออโอ้ เออเออ เออ เออ เจ็บไหมน่ะมันเจ็บไหมน่ะ ฮะ
Round two.
รอบสองแล้ว มา เออเออโอ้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 โห เออนี่เขาเรียกหลบ ยายยืมหน่อยอ่าเออ โอ้ย สัตว์ไอ้แม่งมีจอมปีศาจ กูนี่แหละปีศาจของแท้ กระชากแล้วก็ฟันไส้เออ เออ เออ เออเออเออเฮ้ยโอ้เออ นี่แน่ แป๊บนึง เอ้า หมายมึงตายแล้วเนี่ยจริง
Jason wins.
ต่อเลย คอกทองคอกทอง <laughs> ชื่อเชียอะไรวะช่างมัน
Round one.
ไม่ดงไม่ดูแล้วไตเติ้ลมึงอะ เออ โอ้โอ้ย โอ้ย เอาโอ้ยเออจะเอาคืนซะหน่อย เออ เออเออ เออเออ เออเออโอ้โอ้ไหลเออแล้วกูเออ สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้เอ้ย เออเออเออ เออเออเก่งนักไอ้สัตว์เก่งนักเก่งนักใช่ไหม เก่งนักใช่ไหม เก่งนักใช่ไหม เออเออโอ้ โอ้โอ้ โอ้โหไอ้เฮ้ยมันหลบเก่งจังวะ เจสันไม่กลัวแดดเว้ย เออ อ่ะ แป๊บหนึ่งกูดัดคอใหม่ เออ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  เออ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  โอ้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 เอ้ย เออเออ เออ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  โอ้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  ไอ้ไง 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 เอ้ย เฮ้อกลับก่อนแป๊บหนึ่งตั้งหลัก
Final round. Fight!
อ้อ แม่งล่อนถาดล่อนถาดล่อนถาดเจอกับมีดมามา อะไรอะไรโอ้ โอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้ย เอ้ยโอ้โอ้โอ้ สัตว์ไอ้ เออ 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 โอ้
Your soul burns. Kotal Kahn wins.
เอาละก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ดีกว่า สำหรับวันนี้เกมนายของเราไปก่อน สวัสดีครับ